เหมือนรถเพิ่งจะแต่งภายในมานะ เบาะ VIP เพดาน VIP ระบบไฟจัดเต็ม แอร์ไมโครบัสนะครับ
โอ้
ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับติดให้ใหม่นะ
ติดให้ใหม่เลย อ่า สวัสดีค่ะ
HiAce นะครับ Commuter เป็นตัว high roof นะ ตัวนี้ปี
อ่ะ
สองพันสิบเอ็ด
อืม
ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่งเต็ม
เต็มลำ
แอร์ไมโครบัสนะครับ ภายใน VIP สุดๆ
อืม
และก็ที่สำคัญมันใหม่มาก ภายในเพิ่งทำมานะ มาดูรอบคัน
อ่ะ ไป คันนี้สวยยังไงคะ
คันนี้สวยยังไงนะ
อ่ะ
คันนี้เป็นรถหน้าเดิมนะครับ เป็นรถหน้าเดิมตอนนี้เป็นปี
อืม
สองพันสิบสอง สวยงามหน้าเดิมนะ ที่สำคัญภายในบอกเลยว่า สวยมาก สวยยังไง เหมือนรถเพิ่งแต่งมาคันนี้เหมือนรถเพิ่งจะแต่งภายในมานะ
อ่า
เบาะ VIP เพดาน VIP ระบบไฟจัดเต็ม แอร์ไมโครบัสนะครับ
โอ้
เครื่องยนต์
สองจุดห้า
สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ที่สำคัญคันนี้มีล้อแม็ก
ใช่ อืมเอ้ย
อ่าติดล้อใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อย
ว้าว
สภาพโดยรวมนะ อ่า ภายในนะครับ ภายในคันนี้ปรับสภาพใหม่นะ คันนี้สปาภายในเรียบร้อยนะครับ
อืม ทุกอย่างสปาครบค่ะ
อ่า สปาภายในเรียบร้อยนะ
อืม
ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับติดให้ใหม่นะ
ติดให้ใหม่เลย
ฟิล์มเดิมอ่ะสวยแค่ไหนก็ไม่เอา
อ่า อืมไม่เอา
เออเอาใหม่ไปเลยนะครับ
อ่า
เป็นประหลอดนะ ตัวนี้สะท้อนความร้อนได้ดีมาก
อ่า อ่า
อ่า
อ่ะ เราแอบเห็นว่าเฮียแอบจะมาลงงานเองตอนที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นไงบ้างแรกเข้า
อืม แรกเข้ารถ
ค่ะ
รถค่อนข้างจะแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะคันนี้รถยังโสดมาก
ไม่ต้องทำอะไรเลย อืม
แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคันนี้ทำรีวิวตั้งแต่วันที่มานะ ตอนแรกเลยทำแล้วรีวิววันที่มา
ใช่ อ่ะฮะ ค่ะ
ล้างขัดธรรมดาทั่วไปนะครับ สเต็ปแรกๆ
ค่ะ
ไม่ได้อะไรมากมายนะอันนี้ก็ก็มาติดฟิล์มแค่นั้น ภายในบอกเลยว่าสดสวยสุดๆอ่า
พูดขนาดนี้ต้องไปดูแล้วไหมคะไป
มา
นี่คือยืนเต็มขาเลยนะคะ
อืม
โอ้โห ยังไม่ชนเพดานเลยนะ
หลังคานะครับ เหมือนติดตั้งมาใหม่เหมือนเพิ่งไปติดตั้งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วเอารถมาขายนะครับ
อืม
เหมือนเอารถตู้มาแต่งขายนะ แต่ไม่ใช่นะ คันนี้ติดตั้งจากเจ้าของเดิมมานะครับ เบาะ VIP หลังคา VIP high roof หรูหราแอนหมาเห่ามากเลยคันนี้นะครับ
ถูกต้อง
ที่สำคัญนะคันนี้ที่สำคัญนะ
อืม
มีจอนะครับ
โอ
จอห้ลัง
ไหน
จอตัวนี้มันจะฝังอยู่แบบนี้
โอ้ มัน built-in มาเลย
อ่าเป็นจอ built-in
คล้ายๆกับกระเป๋า
อ่า พับได้นะครับ
อ่า
เป็น แอร์ไมโครบัสนะคันนี้ไมโครบัสเรียบร้อยสำหรับคันที่หาตัวแอร์ไมโครบัสอยู่คันนี้มาครบๆนะครับ
โอ้
แล้วก็คันนี้เป็นจอหน้า Android นะครับ
อืม โอ้ Android เลย
อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ว่าใหม่แค่ไหน
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ
เครื่องคันนี้เครื่องยนต์
อ่า
สอง เค ดี นะครับ ใหม่มากนะครับเครื่องนิ่มมากเงียบมากอ่า
ใหม่มาก อ่า
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ มาแบบนี้เลย
อืม
ก็รายการที่ จะเปลี่ยนให้นะครับ เวลาออกรถนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของสายพาน timing นะครับ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องนะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูยางแท่นเครื่องให้
อ่า อืม
แบตเตอรี่ อุปกรณ์ที่ใช้งานมาที่มีการสึกหรอนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนจัดการให้ รถพร้อมใช้นะครับ
อืม
รถตู้ Commuter high roof คันนี้นะ พร้อมออกไปทำมาหากินเลยนะ
พร้อมใช้
ไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับ
อืม
พร้อมๆนะ เติมน้ำมันขับอย่างเดียว ยางเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับคันนี้
อ่า
ถ้าสนใจเป็นเจ้าของนะ ออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลย งวดไม่แพงนะครับ งวดถูกมากคันนี้ และก็เป็นรถที่สภาพบอกได้เลยว่าใหม่
อืม
มากๆ หายากนะสภาพนี้
มากเชื่อว่าคันนี้จะเป็นรถคันที่ประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านได้มากเพราะว่าประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ อ่าโอเค
อ่า
สนใจติดต่อนะครับ พี่อาร์ตนะครับ ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า ก่อนอื่นอย่าลืมนะ กด Subscribe นะ เดี๋ยวได้ดูรถคลิปรถสวยๆเข้ามานะครับ ช่วงนี้เข้ามาเยอะมาก
อืม
โดยเฉพาะรถตู้นะครับ
ใช่
แนวรถตู้มาเยอะมากช่วงนี้ทำมาหากินนะครับ
สายทำกินต้อง
อ่าแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook นะครับ แฟนเพจ
อืม
Facebook
สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์
ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วย
บ๊ายบาย